สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางสวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับข่าวประจำสัปดาห์อีกแล้วนะคะ จะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 8-12 พฤศจิกายน 2564 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ออกตรวจแรงงานตรวจความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จำนวน 4 แห่ง ลูกจ้าง 133 คน ส่งเสริมและเชิญชวนสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาวจำนวน 2 แห่ง ให้คำปรึกษา แนะนำ เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ณ สำนักงานจำนวน 5 ราย ทางโทรศัพท์จำนวน 5 ราย วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นางสาวกิ่งกาญจน์ คำเมรุ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ สำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบจำนวน 1 กลุ่ม 11 คน พร้อมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกลุ่มแรงงานนอกระบบ ณ กลุ่มตัดเย็บรองเท้า ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้ นางสาวไอรินเชื้อพันงาม นักวิชาการแรงงาน และนางสาววนัสนันท์ อูบคำ นักวิชาการแรงงาน ประจำศูนย์บริการประชาชนภาครัฐจังหวัดลำปาง Government Service Center เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในการเดินทางไปรับบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดลำปางค่ะ และในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 36 ปี วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ณ ห้องเมาะหลวง ศูนย์ฝึกอบรมโรงไฟฟ้าแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง กิจกรรมประกอบด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียน ของสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด-19 แนวปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal และการสาธิตการตรวจคัดกรอง Antigen Test Kit หรือ ATK ในกิจกรรมดังกล่าว มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ลูกจ้าง หน่วยงานภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ เข้าร่วมกิจกรรม 80 คน โดยมีนายควง สายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางเป็นประธาน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้นะคะสวมใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือเว้นระยะห่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามสสคลำปางได้นะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้สสคลำปางกันด้วยนะคะไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน